โอเคผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Boss Studio นะครับผม วันนี้นะเรามีคนมาเล่นด้วยนะครับผมนะ อ่า ก็เป็น staff นะครับ เป็น staff ในเซิร์ฟเวอร์ เอ็ม ซี Skyblockcraft นะครับผมก็
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับผม ชื่ออะไรครับ
ชื่อคุณหมีครับ
ชื่อหมีนะครับผม
อยู่ประจำเซิร์ฟเวอร์ Survival นะครับผม
เซิร์ฟเวอร์นะครับ ใครที่อยากไปเล่นนะครับ อยากไปเจอพี่หมีนะครับ ก็ไปเจอได้นะครับที่ Skyblockcraft นะครับผม โอเคนะพี่
ครับผมครับ
โอเคครับ โอเค ก็วันนี้นะครับเราจะมากระโดดนะครับผมแบบนี้นะครับผมเฮ้ยแบบมันไม่โหลดเหรอทุกคน เห็นไหมเห็นไหมอ่า เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเล่นนะทุกคนนะ เราต้อง เราต้องมาดูเจ้าของคนที่สร้างแมปก่อนนะครับผมนี่ อ่า อันนี้นะครับผมไม่มีลิงก์ทิ้งให้นะครับผม เพราะว่าผมไม่ใช่คนดาวน์โหลดมานะครับ ก็เลยไม่รู้ลิงก์นะครับผมแบบพี่การนะครับ เอ้ยไม่ใช่พี่การนะครับ พี่หมีนะครับ พี่หมีบอกว่าต่อให้พี่สักนิดนึงนะครับ โอเคได้ครับ เดี๋ยวผมต่อให้นะครับผม โอเคพี่เริ่มเลยครับผม
เริ่มเลยนะ
ได้เลย อ่า สอง หนึ่ง ไปละครับผม ไปแล้ว อุ้ย ตก
เอาแล้วอุ้ยอุ้ยโอ้โหเรียบร้อยตกแล้วเดินกลับอย่างไกลเลย
บิน บินกลับได้พี่ บินกลับตรงที่เราตกอะได้เลย
โหตามมาแล้วอะไวมาก
มาแกล้งแอดมินเว้ย เอ้ย มาแกล้ง staff มาแกล้ง staff
โดนแล้วโดนจี้มาแล้ว
เรียบร้อย
อุ้ยมันขึ้นยังไงนี่
เฮ้ยได้แล้ว เดี๋ยว
มันขึ้นยังไงอ๋อตรงนี้เหรอ
ไม่ ไม่ใช่พี่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
ใช่ใช่ขึ้นตรงนี้แหละมันเป็นแมปหลอกอ่ะ
อุ้ยพี่
บอสตาม
พี่แซงผมเลยวะ
บอสตามมาแล้วเนี่ยแย่แล้ว
อุ้ยอุ้ยตกตกตก
เฮ้ยมันติดแล้ววะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกตกผมดูทรงแล้วว่าเที่ยงคืนน่าจะไม่ได้นอน
นอนเที่ยงคืน
อุ้ยตก
อุ้ยอุ้ยตามมาแล้วอุ้ย
เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ยพี่รอผมหน่อยก็ได้
พี่จะโดนแซงอะดิพี่หาทางขึ้น
ไม่ไหวเลยพี่บอส โอ้โอ้ยจะล่วง
ไหนวะมันขึ้นตรง
สวัสดีพี่สวัสดีโอ้โห
มันขึ้นตรงไหนโอ้ยมองไม่เห็นดูดิคนเล่นมาก่อนอ่ะ
ไม่ไงเขาเรียกว่าทดสอบแมปมาก่อนไงอุ้ยตกอุ้ยตกเริ่มใหม่ก็ได้เริ่มใหม่ก็ได้
<laughs> โอ้ที่เดิมเลยที่เดียวกันเลย
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้พี่ไม่ได้
แย่ละโดนแซงละ
<laughs> อุ้ยพี่แมปมันตั้งเยอะนะพี่มันตั้งไกลไกลมาก
จะตามทันไหมเนี่ย
ทันพี่ทัน
เอ้าทำไมมันไม่เด้งขึ้นไปอ่ะ แย่ละ
ไม่พี่ตอนพี่กระโดดลงสลามอ่ะพี่พี่ห้ามกดอ่าตัว spacebar พี่ ถ้านั้นมันจะหยุด โอ้โห ไปยาวๆครับผม
รอด้วยสิ
เอ๊ะรอรอผมรอผมรอ อุ้ยตก <laughs> ตกตกเอาใหม่เอาใหม่
เอ้าตกนี่มันต้องเริ่มใหม่เลยเหรอ
ใช่พี่เอ้ยพี่จะบินไปจุดที่ตกไม่ได้นะ ฮะทำไมพี่บินไปจุดตกเหรอ
บินกลับไปเริ่มใหม่เลย
นี่ <laughs>
อุ้ยตามมาติดๆนะครับจังหวะนี้โอ้ย
เฮ้ยเรียบร้อย
โอ้ย แย่แล้ว
แซงแล้วแซงแล้วแซงแล้วอุ้ยคอมกระตุกคอมกระตุก
โอ้ย
ไม่ได้ ผมต้องไปได้
ไม่นะ
ไม่รอแล้วจ้าไม่รอแล้วจ้า เราไม่ได้แล้วเดี๋ยวพี่แซงผม เราไม่ได้แล้ว เราไม่ได้แล้ว
ไม่นะ ถึง
เราไม่ได้แล้วเราไม่ได้แล้ว
ตามมาแล้วตามมาแล้ว
ทำมาแล้วชิบหายแล้วแบบนี้ด่านนี้ผมไอ้
ตรงนี้มันโดดไง
ปึ๊บ
โอ้ไม่เซียนเลยอ่ะไม่เซียนเลยอะ
เสียงคีย์บอร์ดนัมเบอร์วันอาผมรอผมเฮ้ยเดี๋ยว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  อ่าอ่าอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เออ
เอาเลย
เอาใหม่ก็ได้เอาใหม่ เอาใหม่ก็ได้
โอเคโอเค ยาวเลยพี่ยาวเลย
อยู่ไหนอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เข้าไปในบ้านพี่ใช่ลงไปพี่ลงไป
อ๋อเจอละ
ใช่เราขึ้นบันไดมาแล้วผมก็ไปต่อครับจังหวะนี้ ไปต่อครับไปต่อยาวๆครับยาวๆอุ้ยตก
มาแล้ว เหลี่ยมซิก
<laughs>
ได้แล้วได้แล้ว
ระวังพี่ <laughs> อ่าต่อไป
โอ้โห ยากอะ
ยาก
ตรงเนี้ยยากมากเลย ไปไงวะเนี่ยเหมือนเดิมเลย
สองจังหวะเหมือนกันพี่สองจังหวะ
โอ้โห
ใช่ อ่า
โอเค
ระวังนะระวังตก
ทำไมมันไกลอย่างอันนี้
ไปแล้วจ้าไปแล้วมาตามติดๆแล้ว ไปแล้วไปแล้ว
หรือว่า
ครับผม ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
สู้
ขอบคุณครับตี
ๆหรือพี่พี่จะนอนเร็ว
อุ้ย
ต้องมีเบื้องหลังต้องมีเบื้องหลังแล้วแหละถ้าเกิดถ่ายกันอย่างเงี้ย
เอ้ยไปได้ไงวะเนี่ยโอ
ไม่งั้นไม่ได้ ไม่ไม่ได้
้
เลยจริง
ต่อไปหนูอ่ะ
ๆออกมาจากหลุม
ตัวประกอบ
อุ้ยตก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 
แอะ แอะ
คน
นี่กระโดดอย่างนี้ โดนเหลี่ยมซิกแล้วไปไงเนี่ย
พี่บอสนิสัยไม่ดี
ข้างหลัง <laughs>
อันด่านนี้ผมมาทำอุโมงค์ไว้เพราะว่ามันไม่มีทางเข้า
อืม ก็คือดูมาทุกด้านแล้วก็คือรู้ทุกด้านแล้วเพื่อนเนี่ย
อุ้ยไปได้ไงอ่ะ
มาได้เลยครับโดดมาได้เลย
เฮ้ยเฮ้ย เราต้องเช็คก่อนไงเช็คเอ้ย
ครับเช็คอะไรเหรอ
ไม่ตอนตอนผมมาเช็ครอบแรกพี่ เช็คแต่ละจุดแต่ละจุดแต่ก็ลืมหมดละ
อืม
เว้ยตรงนี้ต้องกระโดดสองจังหวะ ต้นไม้เนี่ย ข้างบนอ่ะ ใช่ลองกระโดดเลย
ไม่ไม่นะพี่จังหวะเดียวได้พี่พี่มาตรงปลายไม้ดิผมไปแล้วแหละ
อ๋อ
วิ่งที่ไหวกระโดดผิดอัน
อีกประมาณสองสามชั้นนะ
ใช่ไกลมาก
อีกไกลไม่มีมิ้นบินได้อยู่
ไกลมาก
ไกลมาก ใครบอกว่ายี่สิบนาทีไว้นะ
ตากลัว
พี่
อ้าวโดนถลอก <laughs> โดนทางหลอก
อุ้ย เออสอนจังหวะโอ้โห จึ๊บโอ้โห
เจอแล้วเจอ
หายใจเลยเมื่อกี้
พี่หนูไปแล้วนะ
เจอแล้ว เจอแล้วไม่บอกด้วยเอ้ยบอสเห็นได้ไงแสดงว่า
อะไรพี่ แสดงว่าผมเล่นมาก่อนเนี่ยว่าสำรวจก่อนไง
สำรวจแมป สำรวจมาอย่างดี
ใช่สำรวจมาก่อน
ตรงเนี้ยตัวยากเลยเนี่ยตรงน้ำแข็ง
เฮ้ยด่านน้ำแข็งแล้วด่านน้ำแข็งแล้วผมไปแล้วจ้าตามแล้วพี่
นี่อยู่ไหนอ่ะ
ผมอยู่ด่านน้ำแข็งอะพี่ด่านแรกของน้ำแข็ง
เนี่ยเนี่ย ใช่ใช่วนแล้วก็วนมาขึ้นตรงนี้
อ๋อบนเนาะ อ๋อ
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อยู่ไหนละอ๋อพี่อยู่นั่นอ๋อ
อยู่นี่แล้วอยู่ข้างในแล้ว
อ้าว เดี๋ยวนี้อย่างนี้ก็ได้เหรอเดี๋ยวอย่างนี้ก็ได้
ไม่ไม่เน็ตเน็ตมัน ping เน็ตมัน ping เน็ตจริง ping จริง
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
เอ้าเอ้าทุบทำไมอ่ะกำลังกระโดดขึ้นเลย
หมอ หมอลวนพี่หมอลวน
พี่มอสอย่างนี้พี่มอสเสียงแสงอะไม่ค่อยมีเลยอ่ะ
<laughs> ไปแล้วครับ
มืดมืด
ไปเร็วไปเร็ว
พี่มอสที่โกงอ่ะ
เอ้ยผมไม่ได้โกงผมไม่ได้โกงไปแล้วจ้าอุ้ย
หนูดูอยู่ตลอดยายอ่ะ
ไหนผมตกเลย พี่มันต้องกระโดดขึ้นหลังคานะ
หลังคา
ใช่กระโดดยากบอกเลยว่าด่านนี้ยากสุดๆอะ ผมยอมเลยว่าด่านนี้ผมโง่มาก
อ๋อด่าตัวเองโง่
มันจะไปได้ไงอ่ะ
โอ้เรียบร้อย
พี่ทำย่าพังพี่ต้องซ่อมมันด้วย
ฮะ
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
ขออ๋อต้องเปิดประตูนี่เหรอ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมไม่บินได้โอ้โห
ก็ขี้เกียจเปิดประตูอ่ะ
นี่ไงปีนหลังคาปีนหลังคาแล้วจ้า
มันต้องเปิดประตู อันนี้แสดงว่าอันนี้บอสบอสไม่ผ่านอันเนี้ย
หึ
แสดงว่านี้บอสไม่ผ่านใช่ไหม
ไปผมผมไม่รู้ทางเข้าตอนแรกผมนึกว่าเขาให้กระโดดหลังคาไงพี่ผมไปนั่งกระโดดตั้งนาน
ปากลัวปากลัว
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวซันต้น
พี่มอสที่โกงด้วย
ไม่ไม่ไม่มีหลักฐานไม่มีหลักฐาน
อ๋อ ว่างๆเดี๋ยวผมไปกด dislike ให้ครับพี่
อุ้ย
เออน่าน่าจะอัดคลิปไว้ด้วยอัดคลิปไว้ด้วย
ไปแล้วครับ โลกโลกมากตอนนี้
แล้วจ้าไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าผมผมรู้ด่านนี้ดีผมรู้ด่านนี้ดี
เอ้า แย่แล้ว
ผมเซียนผมเอ้ยเอ้ยตกตก เฮ้ยเดี๋ยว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  ไม่ถูกตกตก
ไม่เห็นเลยเหรอ
ไม่ไม่ชื่อชื่อมันบินขึ้นเลยเมื่อกี้ลอยขึ้น
อืม
เออไปไปยาวยาว เฮ้ยไปเร็วจ้าไปเร็ว
พี่มอสที่โก
ไม่ได้โกง ไปจ้าไปแล้ว
ง
ไปเลยจ้า
เดี๋ยวพี่หมิงก็ได้อะ
เอาออกทางไหนวะเนี่ย
พี่หมีอย่างนี้ก็ได้
ขุดขุดเลยพี่ขุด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 ออกขุดบล็อกตรงกลางสองบล็อกใช่
เหรอ
ใช่มัน
โอ้โหพี่
ไม่ไม่มัน
หมีอย่างนี้ก็ได้เหรอ
พี่ยัง
มันบั๊กครับมันบั๊กมันบั๊ก เฮ้ยเดี๋ยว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 
แล้วเมื่อกี้มันร่วงไง
นะกลดังไปลูก น้องหนูกลดังมาก อืม
โอ้ยโดนแซงไปไกลแล้ว
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมรอเดี๋ยวผมรอพี่
อืมสู้
เดี๋ยวผมรอด่าน ด่านหนึ่ง
ๆด่าน
อุ้ย
ด่านสุดท้าย
อันนี้มันขึ้นยังไง
ตื้อดือ
ปึ๊บ
เดี๋ยวอย่างนี้ก็ได้อะ
ไม่ไงเนี่ยผมตกตัวนี้ไงผมก็บินกลับไปที่จุดเริ่มต้น
อืม
เอ้า
เอ้า
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ ทำฉันดูโง่เลยเมื่อกี้
แปลก มันหลอกเหรอ
ใช่ครับ พี่หมีสู้ๆครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนก่อนเดี๋ยวผมยิ่งมาบินดูพี่
โอ
หนู
ผมขออนุญาต
เคครับ
ไม่เล่นปลากลัวแล้วคนหนึ่งอ่ะหนูไม่ชอบเล่นปลากลัว
ไปก่อนแล้วกัน ผมก็ไม่ชอบแต่ว่าถ้าเรื่องการแกล้งเนี่ย ก็ชอบชอบเยอะเลย
พี่บอสที่ใส่ก็ดี
อึ๊บ อึ๊บเรียบร้อยแบบนี้ไปแล้ว ด่านสุดท้ายแล้วพี่ หยอกหยอกหยอก
ไวมาก
อันนั้นมันก็เกินไปพี่หมีอยู่นู่นอยู่เลย พี่หมีเสียง
ครับ
เดี๋ยวนะ
ใช่ทางนี้ปะวะ
พี่บอสพี่บอส
ครับผม
เมื่อกี้อะไรอ่ะ
หึอะไรเหรอ
อ๋อสลา ซึ่งหนูไม่เห็น
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
เอา
ไอพี่พี่ทีพีมาเลยก็ได้นะ
เฮ้ย ก็ได้เหรอ
ได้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 ไม่ไงเราเราจะต้องถึงเช่นได้จุด
สอง
จุดชนะ
โอ้โห
พร้อมกัน
ห้าด่านตามไม่ทัน
ตก เฮ้ยเดี๋ยวอ๋ออ๋อพี่ทีพีมาใช่ไหม
แต่ เปล่าเปล่า ผมกระโดดตามมา
อ๋อโอ้ผมก็สงสัยอยู่ว่าทำไมนับห้าด่านได้ เออแปลก <laughs> ผมไม่สนแล้วในวันนี้
มาไวมาก
แบบนี้ก็ได้เหรอ
ไปแล้วไปแล้วพี่พี่จะโกงผมผมต้องไปแล้วจังหวะนี้
ได้แหละ เอาได้กันต้องได้
อุ้ย
โอ้ย
ไม่ทัน เราไม่ทัน เราไม่ทันนะเราไม่ทัน จะทันไม่ทันนะ
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า เฮ้ย
เสียงคีย์บอร์ดตอนนี้คือแบบ
อีกไม่ไกล
ดังมาก
ดีนะพี่ไม่เล่นบูสวิตหน่อยพี่
อีกไม่ไกล
อันนี้ดังกว่าบูสวิตอีกครับ
อีกไม่ไกลก็จะถึงแล้วค่ะรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใจเย็นใจเย็นโอ้ เฮ้ยอ่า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 จัดเลยจัดเลยจัดเลยพี่พี่จัดเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเหมือนมันวนมาด่านเริ่มต้นนะ
ไม่มันใกล้ถึงแล้วนะ
เฮ้ย ด่านเริ่มงงละตาลายกับด่านละ อุ้ยจะไปอ๋อ
เหนื่อย
ใช่เหนื่อยเหนื่อยกับด่านมาก มันเป็นวงกลมเลยผมใส่แว่นเอาเลยคือแบบไม่ไหวอะ
โอ้ยล่วงล่วงเลยกระโดดเลยออกมา หลุดโลก
ทีพีมาได้ครับทีพีมาได้ เฮ้ยผมบอกเลยว่า ว่าด่านนี้ผมบอกเลยว่าโคตรมหางงอะ อ่ะพี่พี่พี่ต้องแก้ด่านด่านนี้เองนะ
แก้แก้เอง
น้องไม่ลง กลัว คนหนึ่งที่เกียจปากกลัวที่สุด
อ่ะเดี๋ยวไป ไปละละกันผมไปละ เร็วเร็ว
เมื่อกี้เห็นวิ่งเข้ามาในนี้ในเตียง
เออ ฮู้ อึ๊บนี่ไปแล้วจ้าไปแล้ว อ้าว
ตรงนี้มันต้องไปยังไงอ่ะ เอ๊ะ
ใกล้
เอ้าเดี๋ยวตรงนี้มันไปไงอ่ะ อ๋อมันปีนด้านนี้
มันมีทางแต่ว่ามันไปไม่ได้อะไรครับเนี่ย แล้วบอสผ่านไปได้ไงวะ
ไม่มันมันมีทางพี่ผมบอกเลยด่านด่านนั้นผมงงมากเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เราจุดนั้นก่อนได้เดี๋ยวผมขอที่หนึ่ง
อ๋ออ๋ออ๋อนี่ไงเจอแล้ว มันหลอกเรา ใช่ไหม
อู้จีจีครับจีจีไปแล้วจ้าไปแล้วไปแล้วโอ้ย ไปแล้วครับไปแล้ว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 
มาแล้วมา
เฮ้ยจุดพลุก่อนจุดพลุครับจุดพลุจุดพลุจุดพลุ ที่หนึ่งครับ โอเคเดี๋ยวไปดูพี่แป๊
รู้สีสวย
ว <laughs>
ต้องเข้าใจอะเนาะพี่รู้จักพลังแอดมินปะ
นี่ อุ้ย
เอ้า
ไปแล้ว
เออไปแล้วจ้า อ่าพี่พี่ผมผมทิ้งผู้ให้ทิ้งผู้ให้ทิ้งผู้ให้ อ่ามามามาเอา มาแล้ว <laughs> มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ถึงแล้ว
<laughs> เฮ้ยโอเคครับโอเคถึงอย่างเป็น
โอ้ย
เฮ้ย
ไม่ไหวไม่ไหวโดนบอส
เฮ้ยใช้เวลาครึ่งชั่วโมงนั้นในวิดีโออ่ะพี่
โดนโดนบอสเหลี่ยมใส่ไม่ไหวไม่ไหว
อ่าทุกคนครับถือว่า staff คนแรกผ่านไปนะทุกคนนะเดี๋ยวรอดู staff คนต่อไปนะครับ
โดน
โอเค
โดนแอดมินเหลี่ยมใส่ครับ
โอเคผมนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูจนจบ stream นะครับผมแล้วก็ขอบคุณ staff นะครับผมพี่มีนะครับแล้วก็มิ้นนะครับผมที่มาแจมในคลิปนี้นะครับผมก็เดี๋ยวไว้เจอกันครับขอบคุณและสวัสดีครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับบ๊ายบาย อ่ายังไม่จบนะทุกคนนะอ่าเดี๋ยวมี point แจกนะครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมอ่า point นะครับเดี๋ยวเอาขึ้นหน้าจอให้เลยนะครับผม นี่ครับผม point นะครับผมก็สามารถเข้าไปกรอกได้เลยนะครับกี่ point ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมและก็กี่คนผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมอ่าใครที่ได้แล้วนะครับก็ฝากคอมเมนต์หน่อยนะครับใครที่ได้นะครับใครที่ไม่ได้ก็คอมเมนต์ก็ได้นะครับผมนะโอเคครับผม ไว้เจอกันครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวมี point มาแจกเรื่อยๆนะครับ